สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกับ WZ1115A นะครับ ซึ่งคนที่ส่งมาก็คือ a d s i n g นะครับ Banana Viva นั่นเองนะครับ ในเกมนี้ a d s i n g เกิดทางฝั่งเหนือของ map มิงนะครับ ก็อยู่ในห้อง tier 9 tier 10 แล้วก็วิ่งเข้ามาลายนี้เลยนะครับ โอ้โห เข้ามาลายศูนย์นะครับ แล้วก็ดันเข้ามาเลย แล้วก็โชคดีว่าเมื่อกี้มีคนยิงเข้ามาแล้วไม่โดนนะ ลงดินเข้าไปแล้วก็แอซิง aggressive ขึ้นมาเลยครับ ลุกคืบขึ้นมาด้านหน้าเลยครับ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยแอซิงมาคนเดียวนะครับ มาคนเดียวด้านหลังนี่ไม่ค่อยจะมีใครตามมานะ มีอีมิลอยู่ก็ไม่ได้เข้ามานะครับแอซิงพยายามจะลุกคืบขึ้นมาตรงนี้ครับ ปะเข้าให้ครับ โอ้โหเพียบครับ นัดแรกครับ ซัดคันวังเข้าไปครับ504ครับ โดน AE เฟส1ยิงเข้ามายังบล็อกได้อยู่นะครับ เพราะว่ามีเหมือนเป็นแท่งปูนนี่แหละ save ให้อยู่นะครับ แล้วก็นัดที่2ครับ ซัด E100 เข้าไปที่เพจล่างครับ482ครับ นิ่มๆไปครับ อันนี้ก็ตั้งหลักได้แล้วก็สบายครับ E100 ครับ หันมาแบบนี้แหม่ต้องเปลี่ยนลูกครับ โหลดใหม่ครับต้องใช้ลูก heat ครับ เพราะว่าเขาหันหน้ามาแล้วก็ปิดเพจล่างไปแล้วนะครับ อีมิลเข้ามาสมทบแล้วครับ ด้านหลัง E100 ครับ ที่แก้มครับแหมนัดนี้โอ้โห E100 อย่างแม่นครับ จิกหัวเข้ามาโดนเข้ามา780ครับแอดซิงพยายามจะเจาะแก้ม E100 ครับ ได้ไหมเอ่ย ทางนั้นเขาก็ทำ angle นะแล้วก็มี LT วิ่งผ่านๆได้ครับ 556 ครับ ต้องเอาลูก heat ยัดหน้ากันนะ แม่โหลดใหม่ครับ อีกทีนึง นิ่มๆครับ นัดนี้ครับ 461 ครับ โอเคอยู่ reload ต่อเนื่องครับ แล้วก็แหม ยิงต่อเนื่องเหมือนกันครับเจาะเข้าหน้าพรุนครับ506เข้าไปครับนัดนี้ สะใจดีแล้ว Object 430U พยายามจะวิ่งเข้ามาทำไมครับซัดเข้าไป490นะฮะ ทักทายไปก่อนเลยนะครับเหมือนกับว่า จะเข้ามาบวกนะแล้วก็เข้ามาเต็มๆอ่ะโอเคเพื่อนด้านหลังก็ ตัด track ไว้ให้แอดซิงก็จิกหัวเข้าไปครับ549ครับ โอ้โห อย่างห้าว <laughs> บอกเลยว่า430นี้อย่างห้าวครับ แอดซิงจะหารูนะพอจะมีรูให้ยิงไหมไม่มีนะ แล้วเพื่อนเข้ามาตัด track อีกคนนึงครับแอดซิงทำ angle ออกไปเห็นตูดอยู่แล้วก็ซัดเข้าไปครับ551ครับ อีกนัดเดียวนี่เรียบร้อยแน่สำหรับ 430U ครับเข้ามาทำไมแล้วก็เขายิงเข้ามาก็แค่ track เหลืองๆแล้วก็เรียบร้อยครับเก็บไปครับเรียบร้อยหายห้าวไปครับ อีร้อยยิงเข้ามาเมื่อกี้ด้วยนะก็ยังไม่เป็นไรครับแค่เหลืองๆเท่านั้น แล้วก็ step เดิมสำหรับอีร้อยครับ ยิงรถทำ angle หมุนป้อมหนีนะฮะ ปิดหน้าปิดเพจหน้าแล้วก็ปิดแหม อันนี้ใช้ได้นะครับ หมุนป้อมใช้ได้ครับ ทำองศาดีนะยิงไม่เข้านะครับแล้วเขายิงอะไรอ๋อยิงคนข้างหลังนะครับมีคนข้างหลังอยู่นะครับ แม่อันนี้รีบยิงครับรีบยิงน่าจะโดนข้างบนนะ น่าจะโดน ป้อมด้านบนนะครับยิงไม่เข้านะครับ ยังอยู่กับลูกฮีทครับ บล็อกได้ครับ ยังบล็อกอยู่ครับแล้วก็ตอนนี้สกอร์2-4ครับ ก็ตามอยู่นะแต่ก็ ตึงๆอยู่เหมือนกันนะครับอ้าว Object 263 ขึ้นมาแล้วฮะแล้ว AE เฟส 1ครับโอ้โหเต็มๆแบบนี้ก็จัดไปสิครับ2 คิวไปครับ401ครับ แม่ นิ่มๆไปแล้วน่ายิงมากแต่นัดนี้ไม่โดนครับน่าเสียดายครับโอ้โห โอเคครับ เรียบร้อยไปสำหรับ E100 ครับหลังจากที่โยกไปโยกมาอยู่นานนะ สกอร์ขึ้นมาเป็น5-6ครับแล้วตรงนี้มีครันวางอยู่คันหนึ่งครับโอ้โหมีช่องด้วย มีช่องอยู่นิดนึงนะครับ โดนเข้ามา444ไปแล้วครับ Object 263เราบวกสุดๆยืนทะโลโทเลยนะทั้งที่มีตรงนี้อยู่2คันนะแอดซิงออกมาก็ยิง 7/1 เข้าไปก่อนครับ531แล้วก็ไม่น่าจะรอดนะ263เรานะครับ T95 ครับเพจล่างเด้งครับ ยังเด้งครับแสดงว่าไม่แม่นนะครับ น่าจะฉลับขึ้นไปโดนข้างบน E5 กับครันวังครับใครออกมาโดนแน่นอนนะครับ เห็นท้ายป้อมอยู่นะ หลังป้อมนะครับหมุนมาอ้าวอย่างนี้เรียบร้อยครับ ครันวังครับโชคดีไปครับ3คิวไปฮะ ลูกฮีทครับลูกทองครับนัดสุดท้าย T95 ครับตรงนี้ ด้านข้างครับ540เต็มๆเข้าไปครับ ลูกทองหมดแล้วครับตอนนี้เหลือแต่ลูกปกติครับเล็งหัว โอ้โหโดนด้วยนะครับโดนด้วย502ครับ MX 1390 วิ่งโฉบๆผ่านๆนะฮะ แอดซิงต้องถอยครับเพราะว่า T95 นี่ลุกคืบขึ้นมาแล้วนะครับ ตัดแท็กก่อนไม่ได้แท็กครับ ไม่ได้แท็กครับ เขาเข้ามาแล้วครับต้องหาทางโอ้โหโชคดีครับ หัวไปแม่ทางนั้นก็ไม่โดนเหมือนกันนะครับ พยายามจะอ้อมครับอ้าวหลบครับหาที่หลบครับตรงนี้ มีซากบังมี ปูนนี่บังให้เรียบร้อยนะฮะ แต่หัวก็ยังโผล่อยู่นะ ด้านหลังมีคอนเวย์ครับ มีช่องด้วยคอนเวย์แท็กด้วยนะครับ564ครับ แล้ว T95 พยายามจะเข้านะครับ อ่ะคอนเวย์ยิงแล้วนะครับ ตรงนี้ยิงโอ้โหคมอยู่นะนัดนี้คมอยู่นะจิกหัวได้ด้วย T95 วิ่งอ้อมๆด้วยนะครับแล้วคอนเวย์ คือคอนเวย์ไม่ได้สนใจใช่ไหมซัด T95 ก่อนครับคอนเวย์ไม่รู้ว่าหลบไปไหนนะครับไม่รู้อะ เก็บ T95 ก่อนครับ <laughs> พริ้วอยู่อันนี้เอาตัวรอดได้อยู่นะยังพริ้วอยู่คอนเวย์ครับ440ไปครับแม่ เพลินๆตรงนี้ ดิ้นได้อยู่ตรงนี้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แต่เพื่อนโอ้โหเพื่อนยังไงดีเพื่อนหายไปไหนหมดแล้ว โอเคครับกริล15เก็บคอนเวย์ให้นะฮะ ค่อนข้างดีครับแม่ยกนิ้วให้เลย thank you นะฮะ แล้วก็ยังเหลือ 7/1 ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับ 10-11 ครับ ตามอยู่นิดหนึ่งนะครับ มีกริล15เข้ามาช่วยนะครับ ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ฝั่งนั้นที่เหลือเนี่ย4005 7/1 นะครับ MX 1390 G ซอแล้วก็จอนอีกคันหนึ่งนะครับ แอดซิงมาถึงโอ้โหไม่ทันนะ โผล่มาเห็น 7/1 พอดีเลยแต่ยิงไม่ทันนะครับ จะไปต่อหรือว่าจะอ้อมดีครับ กริล15อ้อมนะครับ แอดซิงก็ไปต่อครับเข้าทางเดิมครับ คนหนึ่งเข้าข้างหน้าคนหนึ่งเข้าข้างหลังแล้วก็ซัดเข้าไปเต็มๆครับ457อ้าวจอนอยู่ตรงนี้ซะด้วยนะครับ จอนอยู่ตรงนี้ซะด้วยทำ side scrape ได้ครับแบบนี้ แหมติดนิดหนึ่งนะครับ เอาใหม่ครับ เพจล่างครับ425ครับ เมื่อกี้กริล15ของเรานี่เก็บจอนเข้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แหมออกมากะออกมาแลกนะแต่ว่า โอเคครับโดนยิงเข้ามาแล้วไม่เสียเลือดนะครับ เข้าช่องมองผู้การเฉยๆเหลือกระสุนปกติ2นัดเท่านั้นนะครับนอกนั้นลูก HE ล้วนๆนะครับ7นัด จีซอครับตรงนี้แล้วก็วิ่งไปแล้วฮะหายไปแล้วครับ ไวมาก ไวมากแล้วก็มีคนแคปอยู่1คนนะครับ ไม่รู้เป็นใครด้วยเอาไฟติดครับ ไม่รู้ว่าเป็น1390แคปอยู่หรือว่า4005นะ แต่1390อยู่นี่ครับโอ้โห แสดงว่า4005แคปอยู่โอ้โหนัดนี้ น่าเสียดาย ชนเข้าไปนิดนึงครับได้มา103โอ้โหแต่โดน460นัดเมื่อกี้ถ้าเข้านะก็ น่าจะเรียบร้อยเหมือนกันนะเอาจีซอครับโดนเต็มๆครับจีซอแล้วบล็อกจีซอได้ด้วยนะฮะ โอ้ ไปไปมามาตอนนี้ขึ้นหลักหมื่นแล้วนะครับ ยิงเพลินมากนะ แต่ว่าโดนลุมอยู่ตอนนี้ โดนสายหลอยลุมครับสองข้างเลยนะครับทั้ง AMX 1390 แล้วก็ G ซอครับ แอดซิงต้องถอยครับ G ซอออกมาไหมไม่ออกครับ1390มาไหม ต้องถอยเพื่อให้ มองแค่ด้านเดียวนะครับไม่เข้าหน้าเข้าหลังนี่แย่นะครับหรือว่าเข้าซ้ายเข้าขวาก็แย่เหมือนกัน ถ้าอยู่ด้านเดียวได้จะดีมากแต่ว่าพวกนี้มันไวจริงๆครับ ไวแล้วหายตัวไวมากนะตอนนี้เอาท้ายเนี่ยซุกมุมตึกเลยนะครับ คือถ้าจะเข้านี่ต้องเข้าด้านหน้าอย่างเดียวนะ ไม่ด้านไหนก็ด้านหนึ่งนะครับ ยากอยู่ยากอยู่นะครับแล้วก็เหลือเวลาอีกแค่5วิ มาแล้วครับหน้าหลังแล้วก็เรียบร้อยครับแม่น่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆนะฮะแต่ก็ยิงไปไม่น้อยครับเดี๋ยวไปดูคะแนนกันนะครับ ในเกมนี้ก็ M แตกไปนะสำหรับ แอดซิงนะครับ Banana Viva นะครับ M แตกเรียบร้อยนะครับได้ High Caliber มาด้วยแต่เสียดายแพ้ไปนิดเดียวนะครับก็ได้เงินมา 130,000นะครับค่าประสบการณ์ 2,114 พันธบัตรอีก5ใบนะครับยิงไปเพียบหลายคันมากหลายคันมากยิงเพลินๆนะฮะยิงไปทั้งหมด 16,617 นะครับ 5 kill ด้วยกัน ค่าประสบการณ์ดิบๆ 909 นะครับ ค่อนข้างสูงในฐานะที่เป็นทีมแพ้นะ สูงสูงเลยทีเดียวนะครับ ยิงไป 33 นัดนะ เข้าเป้า 28 เจาะเกราะ 22 นะครับ damage รวม 1617 แล้วก็มีบล็อกไป 2,060 นะครับ มี assist อีก 235 นะครับ เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 24,000นะครับ ค่ากระสุนแสนแสนกว่าๆนะครับ แล้วก็ยุทธปัจจัย 40,000 งานนี้ติดลบไป 29,000นะครับ แต่ว่ายิงไปเพียบนะ ยิงขึ้นหลักหมื่นเลย โหดมาก โหดมากนะ ก็ขอบคุณแอสซิงด้วยนะครับสำหรับคลิปมันๆแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ